พลอย ชิดจันทร์รู้ตัวหนุ่มขอแต่งงาน ต่ายชุติมา ก่อนชาวเน็ตเชียร์ ทิม ต้องบอกว่าสุด พลอย ชิดจันทร์นั้นก็ได้เปิดใจครั้งแรกหลังรู้ตัวหนุ่มขอแต่งงาน ต่ายชุติมา ก่อนชาวเน็ตเชียร์ return ทิม ต้องบอกว่าทำเอาโซเชียลฮือฮาเมื่อต่ายชุติมา นั้นก็ได้เฉลยแล้วหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานคือใคร หลังชาวเน็ตแห่เดาเป็นอดีตสามี ทิมพิธา ซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าเป็นคนนอกวงการ โดยเธอนั้นได้มาออกรายการซุปตาพาตะลุย ที่มี นิกกี้ณฉัตร เป็นพิธีกรโดยช่วงหนึ่งในรายการ นิกกี้ณฉัตรถามถึงมีหนุ่มมาคุกเข่าขอแต่งงานจริงไหม ต่ายชุติมา ยอมรับว่าจริง เมื่อปีที่แล้ว ได้ say yes ไหม ก็บอกดูดูกันไป เสียใจที่ไม่ได้ say yes ตอนนั้น ผู้ชายคนนี้เขาคุยกับพี่มาสักพักแล้วเหรอ ก็หลายปีแล้วนะ จังหวะเขาคุกเข่า บอกดูดูไปก่อน ทำไมไม่มีใครสอนคนขอแต่งงานก็ตอบตกลงไปเลย ถามว่าทำไมตอนนั้นไม่ตกลง ตอนนั้นเราไม่แน่ใจไงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์ต้องคิดเยอะ เลยคิดเยอะ และสุด พลอย ชิดจันทร์นั้นก็ได้เปิดใจครั้งแรกหลังรู้ตัวหนุ่มขอแต่งงาน ต่ายชุติมา ก่อนชาวเน็ตเชียร์ return ทิม โดยงานนี้ถามว่ารู้ไหมหนุ่มคนนั้นเป็นใคร พลอย ชิดจันทร์หัวเราะตอบว่าพอรู้แต่ก็ต้องอุบไว้ก่อนก็ให้เขาค่อยๆดูกันไป เราอยากให้เพื่อนมีความสุข มีคนดูแลก็ยิ่งดี ถามว่าใช่คนเก่าที่หลายคนลุ้นไหม เธอนั้นตอบเลยว่า บอกไม่ได้แล้วแหละ ตั้งแต่คบกันมาเหมือนกัน ไม่ว่าเพื่อนจะบอกอะไรเราไม่เคยรั่วไหล เราก็ไม่คุยกับใครเรื่องของคนนี้ก็อยู่แค่นี้ หลายคนลุ้นเป็นรักครั้งเก่า return พลอย ชิดจันทร์ตอบว่า ก็ดีนะ อย่างพี่ทิมก็เป็นคนที่เราก็รักเหมือนกัน ทั้งคู่นั่นแหละ ก็ได้หมด ถ้าเพื่อนมีความสุขก็เป็นสิ่งที่ดี หลายคนเชียร์คุณทิม ไม่รู้เหมือนกัน เราดูมีเลขในพลอย ยิ้มบอกไม่รู้เลยจริงๆ no comment เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่ายก็เป็นเพื่อนที่พลอย support เสมอ